วันนี้พี่อ้อมไม่สบาย
มันสิหลง
ส่งกำลังใจให้พี่อ้อมค่ะ นี่แล้ว ผลออกมาแล้วว่าเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ดีนะคะ ขอให้พี่อ้อมหายไวๆค่ะ คนนี้นี่เองที่เป็นพระเอกของวันนี้
ไปที่รอบลงมาเคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกนี่ล่ะ เป็นไง
ไอ้ต้นบอกว่าขอเดือนหน้า ถ้าว่าไม่ขอเดือนหน้า
วันที่ 1 บ่ได้ว่าสิได้ว่า
ที่นัดไว้ไม่ใช่แบบนี้
ก็สิเริ่มต้นเดือนพอดี แต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้ว
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์พระเอกต้น
พระเอกน้อยมาแล้ว อุ้ย กำลังลุ้นอยู่เนี่ย
แสดงว่ามันเบาเมื่อกี้วะ เอามาได้เปล่า บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
แล้ว
อ๋อ ว่าได้ว่าครับ อันนี้เอาสีซ้อมเมื่อกี้ได้นี่ เอามาได้บ่
ไม่รู้ เพราะอันนี้เขาก็ได้อยู่แล้วแหม
เอาช่วงซาวใหม่ด้วยกัน ช่วงสวดมนต์ครับ
อาจารย์เชิญค่ะ พูดไม่ทันค่ะ ขอใหม่ได้ไหมคะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ หนูบ่เคย
ไปสองคน
สาธุ สาธุ รัตนะตะยัง ธัมมรัตนะตะยัง สังฆรัตนะตะยัง วา โกกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อภิเดชโน เดโช ลำเลิศแล้ว ปานดวงแก้วต้องใส่แววแนวสิ่งสุดประเสริฐจงก่อเกิดมงคล อภิบาลพูนผล ของผู้ข้าคนตน คุณอาจาริยา
ขนลุกเลยค่ะ ส่งกำลังใจให้พี่ออฟสุรพลนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะหวานเลยแล้วว่าล่องขั้นเนื้อขั้นตัวค่ะ อากาศบ่ดี ผลออกมาแล้วว่าเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอนะคะ ส่งกำลังใจให้พี่ออฟหายไวๆค่ะ แนว
แม่ของนำปะ
ห้องน้ำอยู่นี่5 บาท
มีตังค์บ่ค่ะบา
เอาบ่ตังบ่เดี๋ยวแม่พาไป
ครับไปเดียว เอา พ็อปมาใหม่
เขาหัวแหละ
ครูบี้เอยครูบิกกี้ อันไหน ดอกหญ้าในป่าปูนใช่ไหม
นี่เดี๋ยวหา
เอ๊ะมาใหม่อีกแล้ว พ็อปใหม่ของอุ๋งอิงนะครับ
จำไม่ได้
โอ้ดอกหญ้าในป่าปูนน่ะ นี่ มีอย่างมาเนี่ยครูไก่
ดอกไม้แล้วก็ชุดบักหลาครับค่ะ
ชุดบักหลาครับกับดอกหญ้าในป่าปูน
ใช่ค่ะ
จัดเพื่อ อุ๋งอิงเลยนะครับ อันยะเลยครับพี่น้องวันนี้ สวัสดีครับครูสวัสดีครับ นี่คืออะไรเอ่ยมาลุ้นกัน อันเดียวกัน อ๋อ มันก็งะออกได้ สวยงาม นี่แหละครับพระหนาเวทีงามกับพวกนี้แหละพ็อปนี่แหละต่างๆ ดูอลังการ นะครับ เติมของเยอะมากนะครับปีนี้ เพื่อนล่ะ คืนนี้นะครับ วัดป่าเทพนิมิตรนะครับ มาเลยครับพี่น้องครับ ชมฟรี เร็วมื้อนี้เขาก็จะเดินทางไปครับ โลตัสมีนบุรีนะครับพ้อกันได้พี่น้อง ไปเบิ่งโชว์ไหมนะครับ อลังการแน่นอน กว่ารอบที่แล้วนะครับ เรียกว่ายังเป็นยังเต็มเลยครับพี่น้องเพีย อ่อนซ้อน บุญกฐินบ้านหนองคูนะครับ บุญกฐินของพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิง ทักหาพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเลยครับบ่ต้องกับเฟซเอกหนองคูนะครับ บัตรราคา 120 บาทเฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้องครับใกล้ฮอดมื้อแล้ว เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
อารมณ์ดีเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พาไปตรวจคัน
หิวข้าวแล้วบ่เนี่ย มีหยังกิน มีตามสั่งมีหยังบ่
เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
แม่ตามสั่งยังไปกับพระเอก ไปพี่ได้ใส่โชว์มาอีกแค่ไปอีกแค่เนี่ย
วันนี้ชุดไหน เซอร์ไพรส์ดีกว่า ไม่บอก เนาะ
อย่าเฝ้าสั่น
หันมานะ
สวัสดีครับ เออ เจ็บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา อะไรนะ ที่ถ่ายคลิปน่ะ
นี่มีได้กลับบ้านครับ ไปหาแม่หน่อยแล้วบัดนี้ คิดฮอดลูกสาวหรือเปล่านี่ เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ เพื่อนนะ <laughs>